สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็คงจะเห็นปกคลิปกันแล้วใช่ไหมครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอะไร ผมไม่รู้ว่าคนดูช่องนี้ได้ดูโปเกมอนกันเยอะไหมนะ แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าทุกคนต้องเคยเห็น และต้องเคยดูเรื่องนี้ผ่านๆตามาบ้าง ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยแน่นอนครับ ซึ่งตั้งแต่เด็กจนโตนั้นทุกคนก็อาจจะเห็น2สิ่งในเรื่องนี้เปลี่ยนไปตลอดนั่นก็คือโปเกมอนของซาโตชิที่เปลี่ยนไปแทบจะทุกภาคที่อยู่กับหมอนี่ตลอดก็คงจะมีแค่พิกาชูเท่านั้น และอีกสิ่งที่พอเริ่มภาคใหม่นั้นก็จะเปลี่ยนไปตลอดเช่นกัน นั่นก็คือนางเอกของแต่ละภาคที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนมาเยอะจนสามารถให้คนมาโหวตกันได้เลยทีเดียวว่าคนดูนั้นชื่นชอบ และประทับใจกับนางเอกของภาคไหนมากที่สุดนั่นเอง และนี่คือคลิปที่จะมาบอกว่ามีใครติดอันดับนางเอกในอนิเมะเรื่องนี้บ้าง และอันดับหนึ่งนั้นเป็นใครนั่นเอง ซึ่งก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูนางเอกอันดับต่างๆในเรื่องโปเกมอนเนี่ยผมก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆจากทางเว็บไซต์ Online Station ที่รวบรวมข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับอนิเมะด้วยนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่ผมได้เอามาเนี่ยก็จะเอามาจากเว็บไซต์นี้นะครับ เขาได้รวบรวมข้อมูลผลโหวตนี้มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า nLab อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์นี้ได้เปิดให้ชาวญี่ปุ่นมาลงคะแนนผลโหวตกันเพื่อหาว่านางเอกคนไหนในเรื่องโปเกมอนนั้นคือนางเอกที่เป็นที่นิยมมากที่สุดประจำปี 2021 นั่นเอง โอ้เพิ่งจะผ่านมาปีที่แล้วเองนะครับเนี่ย ซึ่งมีผู้ร่วมลงคะแนนถึง 5,431 คน ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควร โอเค เราได้บอกข้อมูลพื้นฐานกันไปหมดแล้วนะครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าใครติดอันดับ 1-10 กันบ้าง
แต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนผมพูดถึงอันดับของสาวๆโปเกมอน วันนี้ผมมีแอปอ่านการ์ตูนแอปหนึ่งมาแนะนำให้กับทุกคนครับ iManga แอปที่มีการ์ตูนให้อ่านหลายเรื่องหลายแนว แถมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Play Store แล้วก็ App Store ด้วยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ค้นหาคำว่า iManga ใน Play Store หรือว่า App Store แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ และในระหว่างที่ดาวน์โหลดอยู่เนี่ยอย่าลืมให้คะแนนแอปนี้ 5 ดาวด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากไปเสียเวลาพิมพ์ค้นหาเพื่อดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอป iManga ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ description แล้วก็คอมเมนต์แรกนะครับ สามารถกดดาวน์โหลดจากตรงนั้นได้เลยนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าแอป iManga เนี่ยเขาก็มีการ์ตูนหลากหลายแนวให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกอ่านกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวที่ผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยชอบกันแนวแอคชั่นแนวแฟนตาซีหรือว่าแนวสยองขวัญเนี่ย iManga เนี่ยเขาก็มีให้หมดเลยนะฮะแถมการ์ตูนทุกเรื่องในแอปเนี่ยมันก็เป็นภาพสีหมดเลยนะฮะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถกดเข้าไปในแอป iManga แล้วก็ค้นหาหน้าหมวดหมู่ได้เลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบอ่านแนวไหนเรื่องไหนเนี่ยสามารถเลือกอ่านได้หมดเลยนะฮะซึ่งแอป iManga เนี่ยเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่ๆทุกๆวันเลยนะฮะสามารถเลือกอ่านก็ได้ตามใจชอบเลยฮะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดมีอัปเดตให้อ่านทุกวันแน่นอนครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอ่านเรื่องไหนแล้วสนุกเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเราจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้สึกหลังอ่านกันสนุกๆนะครับซึ่งแอป iManga เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแต่การ์ตูนผู้ชายนะฮะการ์ตูนแนวที่ผู้หญิงชอบเนี่ยเขาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวความรักย้อนยุคดราม่าต่างโลกไอ้เจ้าแอป iManga เนี่ยมีหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะการ์ตูนแนววายเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับภาพก็สวยเนื้อเรื่องก็สนุกดียังไงก็อย่าลืมลองไปตามสักเรื่องสองเรื่องดูกันนะฮะเผื่อจะติดใจดูเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับผมและนอกจากนี้ในแอป iManga เนี่ยเขายังมีให้ทุกคนเนี่ยไปกดรับเพชรฟรีด้วยนะครับเพียงแค่กดไปที่ศูนย์กิจกรรมแล้วก็จะมีให้ล็อกอินรับเพชรฟรีแล้วก็จะมีให้ทำภารกิจรับเพชรฟรีด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำกันนะครับยังไงก็อย่าลืมไปหาดาวน์โหลดติดเครื่องกันไว้นะครับสำหรับแอป iManga เนาะและย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ไม่อยากไปเสียเวลาพิมพ์ค้นหาดาวน์โหลดอะไรอย่างนั้นสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับดาวน์โหลดแอป iManga มาอ่านการ์ตูนสนุกๆด้วยกันนะครับทุกคน
เปิดมาที่อันดับ 10 ยูเลกาได้รับคะแนนโหวต 37 คะแนน ซึ่งยูเลกานั้นคือน้องสาวของซีตอน เธอเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ร่วมเดินทางไปกับซาโตชิในภาค XY กับภาค XYZ นั่นเอง มาต่อกับอันดับที่ 9 นั่นก็คือมาโอะเธอนั้นคือตัวละครหลักอีกคนหนึ่งที่อยู่กับซาโตชิในภาคของโปเกมอน Sun and Moon ซึ่งเธอได้คะแนนโหวตไปทั้งหมด 96 คะแนนครับ และเราก็มาต่อกันกับอันดับที่ 8 กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งอันดับที่ 8 นั้นก็คือไอริสจากโปเกมอนภาค Black and White นั่นเอง ซึ่งเธอนั้นได้คะแนนโหวตจากแฟนๆไป 171 คะแนนครับ และเราก็มาต่อกันกับที่อันดับที่ 7 นะครับ ซึ่งเราก็มาพบกับสาวน้อยน่ารักประจำภาคของ Sun and Moon อีกคนนึง นั่นก็คือซุยเลนครับ เธอนั้นได้รับคะแนนโหวตไปทั้งหมด 203 คะแนน ต่อจากอันดับ 7 นั้นเราก็มาหาอันดับที่ 6 กันต่อเลย นั่นก็คือโคฮารุจากโปเกมอนภาค Journey the Story นั่นเอง ซึ่งเธอนั้นได้คะแนนโหวตไป 302 คะแนนครับ ถ้าผมออกเสียงโปเกมอนภาคนี้ผิดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันเรียกประมาณนี้หรือเปล่า และตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ หลังจากนี้น่าจะมีนางเอกที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยดูภาคเก่าๆมาเนี่ย น่าจะรู้จักพวกเธอดีอย่างแน่นอน ต่อกันที่อันดับ 5 ฮารุกะได้รับคะแนนโหวตไป 385 คะแนนนั่นเอง ซึ่งฮารุกะเธอปรากฏตัวขึ้นในภาคที่มีชื่อว่า Get the Show on the Road นั่นเองครับ และอันดับที่ 4 ต่อมา เธอนั้นเป็นนางเอกที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะ ถึงแม้ผมจะดูภาค Sun and Moon ไม่จบก็ตาม แต่ผมก็ยังคงจดจำเธอได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือลิลลี่นั่นเองครับ ซึ่งเธอก็ได้คะแนนโหวตไปทั้งหมด 601 คะแนน เลยทำให้เธอได้อันดับ 4 ไปครอบครองนั่นเอง และเราก็ได้เดินทางมาถึง 3 อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะมีคนที่คุณผู้ชมชื่นชอบอยู่ด้วยหรือไม่ อันดับที่ 3 นั้นได้แก่คาซึมิ เธอได้รับคะแนนโหวตไป 814 คะแนนนั่นเองครับ คาซึมิได้ปรากฏตัวในเนื้อเรื่องตั้งแต่เขตคันโตไปจนถึงเขตโจโต และเธอนั้นยังเป็นถึงหัวหน้ายิมของฮานาดะอีกด้วยนะ อันดับต่อมาก็คืออันดับที่ 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งอันดับที่ 2 นี้บอกตรงเลยว่าตั้งแต่ดูโปเกมอนตั้งแต่เด็กมา ผมคุ้นเคยกับเธอมากที่สุดแล้วนั่นเอง ซึ่งนางเอกอันดับ 2 ที่ได้รับคะแนนโหวตไปถึง 1,397 คะแนนก็คือฮิคารินั่นเองครับ ฮิคารินั้นได้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในโปเกมอนภาค Diamond and Pearl ซึ่งต้องบอกกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าไอ้คำว่า Pearl ที่ผมได้ออกเสียงไปเนี่ย ผมได้เอาคำนี้ไปใส่ใน Google Translate แล้วมันออกเสียงแบบนี้จริงๆนะ โอเค หลังจากที่ผมพานอกเรื่องไปนิดนึงนั้น ผมก็ขอพาทุกคนกลับมาที่ฮิคาริกันต่อนะครับ ซึ่งฮิคาริเนี่ยเธอเป็นนางเอกที่ในบางครั้งชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายๆกับซาโตชิอีกด้วยนะแหมไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ชอบทำอะไรคล้ายๆกันเนี่ยเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานเกินไปหรือเปล่า แล้วก็มาถึงนางเอกอันดับที่ 1 ที่น่าจะเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนรวมถึงผมด้วยนั่นเอง เธอคือคนที่มีผลโหวตที่เยอะที่สุดในเว็บไซต์ NLab ด้วยคะแนนโหวต 1,425 คะแนน และคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณเซเรน่านั่นเอง ซึ่งเธอได้ปรากฏตัวครั้งแรกตอนที่ภาคโปเกมอน XY ออกฉายนั่นเองครับ ก่อนที่จะต้องแยกย้ายจากซาโตชิไปหลังจากจบภาค XYZ เซเรน่านั้นคือนางเอกของโปเกมอนที่แสดงออกว่าชอบซาโตชิอย่างชัดเจนมากที่สุดครับ และด้วยความสวยบวกกับออร่านางเอกที่มีมากมายมหาศาล ก็ทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนๆมากๆนั่นเอง และหลังจากที่โปเกมอนภาค XYZ จบไป เธอก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในภาค pokemon journeys ในตอนที่ 105 นั่นเองครับ ซึ่งถึงจะเป็นการปรากฏตัวในภาคอื่นและลายเส้นใหม่ก็ตาม แต่ด้วยความสวยและออร่าความเป็นนางเอกของเธอนั้นไม่ได้ลดลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ซึ่งการปรากฏตัวอีกครั้งของเซเรน่าในภาค Journey นั้นก็ได้เป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง และมีคนฮือฮากันเยอะมาก เพราะมันเป็น big surprise จริงๆสำหรับการปรากฏตัวของเธอในตอนที่ 105 ของภาค Journey นั่นเอง และนี่ก็เป็น 10 อันดับนางเอกของโปเกมอนที่ติดอันดับการโหวตจากเว็บไซต์ NLab ของชาวญี่ปุ่น รวมๆคะแนนกันทั้งหมดแล้วนั้นคือ 5,431 คะแนนนั่นเองครับ ซึ่งอันดับหนึ่งก็คือคุณเซเรน่าที่ได้รับคะแนนโหวตไปทั้งหมด 1,425 คะแนนนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยแปลกใจกับการที่เธอติดอันดับหนึ่งเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะล็อกอยู่แล้วอะเพราะว่าการที่แบบเธอปรากฏตัวในภาค XY เนี่ยมันบูมมากอะ ไม่ <laughs> รู้จะใช้คำไหนอะคือแบบเป็นนางเอกที่ดูมีเสน่ห์มากตั้งแต่ภาค XY แล้ว คือแบบทุกคนชื่นชอบเธอทุกคนชอบที่แบบเธอเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งตอนตัดผมสั้นแบบยิ่งกรี๊ดอะไรเงี้ย ซึ่งแบบทราบผมอันดับหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับถูกล็อกผลมาเลยนะ คือแบบว่าเขาไม่ได้ล็อกผลก็หรอก <laughs> แต่ทราบผมมันเหมือนโดนล็อกมาจริงๆอ่ะเพราะทุกคนพร้อมที่จะเทใจให้กับคุณเซเรน่าไง ตอนนี้ภาคโปเกมอน XY กับภาค XYZ มันกำลังฉายอยู่เนี่ย โอ้โห ทุกคนพร้อมที่จะเชียร์ซาโตชิกับคุณเซเรน่ามากๆอ่ะ คือแบบทุกคนเทใจไปให้คุณเซเรน่าว่านี่คือ the best นางเอกของโปเกมอนอ่ะ เออ แล้วก็แบบเชียร์ให้ได้กับซาโตชินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเชียร์คู่นี้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าคู่นี้เคมีดูเข้ากันนะ คือแบบว่าอาจจะเป็นแบบเป็นเพราะว่าจิ้นคู่นี้ก็ได้ ก็เลยมองอย่างนั้น แต่ก็นั่นแหละ ผมก็รู้สึกเชียร์คู่นี้จริงๆ แล้วก็มองว่าคุณเซเรน่าคือแบบ the best นางเอกของโปเกมอนอ่ะ ประมาณนั้นครับ แล้วพอหลังจากจบภาค XYZ ไปเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกใจหายนะ เพราะผมรู้สึกว่าเออคุณเซเรน่าน่าจะตามซาโตชิไปแน่ๆเลย เพราะว่าเธอนั้นก็แบบชอบซาโตชิจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเธอก็ไม่ตามไปนะครับ แล้วก็ไปตามหาความฝันของตัวเองคนละเส้นทางอะไรอย่างนี้ แล้วสุดท้ายก็มาบรรจบกันอีกรอบนึงในภาคโปเกมอนใหม่ คือแบบโอ้โห มัน คือก็กลับมาเจอกันจนได้อะต่อให้แบบอาจจะนานหน่อยแต่ก็กลับมาเจอกันแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยอะ มันเลยค่อนข้างที่จะเป็น big surprise ของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยที่แบบเฮ้ยเอาคุณเซน่ากลับมาว่ะนู่นนี่นั่นคือแบบโอ้โหมันเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับตอนที่ 105 ของภาค Journey อ่ะ คือแบบผมก็ไม่ดูหรอก แต่ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะกลับไปดูจริง ๆ เลยอ่ะเพราะว่าหลังจากภาค X Y Z จบไปผมก็ไม่ได้ดูอีกแล้วอ่ะเพราะคุณเซน่าไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเอ้ยเดี๋ยวดิจะบอกว่าไม่ดูก็ไม่ได้ดิผมไปดูภาคออโรรามาหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วคุณลิลลี่โคตรน่ารักบอกตรง <laughs> โอเค ก็มีประมาณนี้ครับที่อยากจะพูด อ๋อจะว่าไปพอมาถึงตรงนี้มีใครเกินความคาดหมายในอันดับผลโหวต10 อันดับนี้ไหมครับ หรือถ้าใครมีนางเอกที่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจในเรื่องโปเกมอน นอกจากคุณเซเรน่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับที่มาดูกันและรับชมในวันนี้ บ๊ายบาย